ฝากรักลมพา มา นอ หัวใจของพี่สีหอ คิดถึงน้องตลอดเวลา กายไกลใจชิดแนบสนิทฟังแน่นแฟนจ้า เมื่อยามพี่อยู่ไกล ตา รู้ไหม ห่วงหา ทอง ฝากเสียงเพลงซึ้งมาถึงเจ้า ย้ำเตือนสัญญากับสาว ก่อนเมื่อคราวครวญครำคำวอ เชื่อผีตะน้องไม่มีสองรักแท้แน่นอน หัวใจพี่อยู่ใต้หมอนที่น้องนุ่นนอน และสาว ฝากเพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำคำควรคร่ำรำพึง บอกเอวกลึงคืนนี้พี่นา อยากกอดบังอ่อน กอดแต่มอน ไม่เหมือนกอดเจ้า กอดหมอนไม่อุ่นเหมือนสาว ใจเบาอีลุด อีลุย ฝากรัก ลมพา มา นอ ไม่นานจะคืนกลับหอ หอมแก้มน้อง แฟนสาวข้าวลอย อย่าได้กังวล นานามนเดือนแรมแก้มตุย แม้นมีชายใดมา คุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
คุณพระยังรักษาเทวดายังคุ้มครอง บัดนี้เปลี่ยนชื่อจากพาราดอน มาเป็นรัตติการครับ ชมบทบาทการแสดงชีวิตภาคสองของ พาราดอน
ขอบคุณเจ้าของรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทางไลฟ์สดนะฮะที่ ชมแล้วก็เป็นกำลังใจกันนะครับ ใครต่อใคร คงคิดว่าข้าพลดอนคนนี้ ได้ตายจากไปแล้ว จากการตัดสินใจกระโดดเหวในครั้งนั้น โชคดีข้ายังไม่ตาย มีคนในหมู่บ้านดงกระเหรี่ยงนะช่วยเหลือเอาไว้ มาเตียวสี มาคิน
ท่านรัติการ
แล้วก็ลีซอ
พะยะค่ะ
เจริญสุขเถิด ข้าพเจ้าพลดอนนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่ช่วยเหลือเราเอาไว้ บุญคุณครั้งนี้ เราจะไม่ลืมเลย
ได้โปรดอย่าคิดว่าเป็นเรื่องบุญคุณเลย มันเป็นหน้าที่ของพวกหม่อมฉันอยู่แล้ว ที่จะต้องปฏิบัติรับใช้พระองค์ท่าน พระองค์ท่านเป็นเจ้าชีวิตของหม่อมฉัน หม่อมฉัน พร้อมที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพคะ วันนี้พระองค์มีอาการเป็นอย่างไรบ้างเพคะ
ตอนนี้นะ แผลบนใบหน้าของข้า บรรเทาเจ็บลงแล้ว จะรู้สึกอยู่ ก็คือแผลในหัวใจ ที่พี่ชายนะ คิดคดทรยศต่อข้า มาเตียวสี
เพคะพระองค์ท่าน
ที่ข้าพเจ้าพลาดอน สั่งให้เจ้า ไปสืบข่าวภายในวัง ตอนนี้ได้เรื่องเช่นใดบ้าง
หม่อมฉันไปสืบความมาได้ว่า ตอนนี้องค์กษัตริย์ทรงบดินทร์ ผู้เป็นบิดาของพระองค์ท่าน ได้ทรงสิ้นสวรรคตแล้วโดยไม่ทราบสาเหตุเพคะ และตอนนี้ องค์กษัตริย์กฤษดา ก็ได้สถาปนาตัวเองขึ้นครองราชย์แทน ซ้ำยังแต่งตั้งพระมเหสีถึงสองพระองค์ ฝ่ายซ้าย ให้นามว่าสิโรชินี ส่วนฝ่ายขวา คือนันทยาเพคะ
นันทยา
พระไทยเย็นๆก่อนนะพระยาฟาบา ก็หม่อมฉันคิดว่าฟ้าหญิงนันทยา ต้องมีเหตุผลของ ฟ้าหญิงพะยะค่ะ
ข้าแปลกใจนัก เสด็จพ่อของข้าสิ้นสวรรคตด้วยสาเหตุใด แล้วทำไมคนรักของฉันนันทยา จึงยอมตกต้องเป็นเมียของไอ้คนชั่วเยี่ยงกฤษดาด้วย เรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำเห็นทีว่าข้า คงจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว
พระองค์ท่าน
มาคิน มาเตียวสี ข้าตั้งใจ จะย้อนรอยถอยหลัง กลับเข้าสู่แผ่นดินเพื่อสืบข่าวในเรื่องราวทั้งหมด
จะดีหรือเพคะตอนนี้ทหารองค์กฤษดาก็ต่างมากมาย พระองค์ท่านจะปลอดภัยหรือเพคะ
มาขินมาเตียวสี เจ้าไม่ต้องห่วง เดินทางไปครั้งนี้ ข้าไม่ไปคนเดียว จะขอพาลีซอติดตามไปด้วย
พะยะค่ะ
แล้วฟังเอาไว้นะ หากแม้ข้า สามารถทวงทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมาได้ จะมารับทุกคน เข้าไปอยู่ในเมืองด้วยกัน
ขอให้พระองค์ทรงปลอดภัยเพคะ
แม่ไม่ต้องห่วงนะ
ไปลีซอ
หม่อมฉันขออวยพรให้พระองค์จงโชคดีจะให้ลูกชายหม่อมฉันไปเป็นราชองครักษ์เพื่อคอยปกปักรักษาพระองค์เพคะ ดูแลพระองค์ท่านให้ดีนะลูก
บัดนี้องค์พระราชบุตรภราดรต้องกลับย้อนรอยถอยหลังเข้าสู่เมืองหลวงเพื่อให้แน่ใจว่า